จ้ะ
โอเค
เริ่มเนาะ
<laughs> สัมภาษณ์อยู่เหรอยัง
ยัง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 
ยังยังอ่ะเอาไม่ได้เรียกเหรอครับพี่
อ่ะไปค่ะ อ่ะทักทาย เรียกเรียกเรียก ค่ะ
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ น้ำปิงนภัสกรครับ
KengHarit ครับผม
เรียกว่าช่วงนี้ก็คืองานเกือบทุกวันเลยเจอแฟนๆทุกวันเลยงานแน่นมาก
เกือบทุกวันเลยฮะช่วงนี้ก็ จะหนักหน่อยเพราะว่าก่อนไป ญี่ปุ่นก็มีต้องทรงต้องซ้อมอะไร
อ่า
ใช่แล้วก็
มีซีรีส์ด้วย
มี ออกกองด้วยซึ่ง
ออกกองด้วย
ตอนนี้พี่เก่งบอกทุกคนไปแล้ว
ว่า
ว่าออกกองวันไหน
ไม่ทีแรกนึกว่าคิว ที่เราต้องถ่ายเนี่ยมันคือสามารถเปิดเผยได้
อ่า
นึกว่าเขาแบบลงตารางไปแล้วอะไรแบบเนี้ยลืมลืม
ไม่มีไม่มี
เป็นเบอร์หนึ่งในเป็นอีกเบอร์หนึ่งในการที่จะ spoil ก็คือพี่เก่ง
ใช่ต้องลองถามจี้พี่เก่งดู
เออ
ก็
แน่นอนที่สุด
คุณก็เตรียมตัวนะครับ
ครับ
เตรียมตัว
เตรียมตัว
คุยกับ สารจากสวรรค์นะครับ
อาจจะมี
น่า
ว่า
โทรศัพท์มา
ตอนนี้น่าจะกิงกังมาละ
แน่นอนที่สุดอ่ะขอก่อนที่จะไปเรื่องซีรีส์เนาะ
<laughs>
ครับ
ผม
ล่าสุดที่ไปลอยกระทงกันมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเออ
ลอยกระทงเหรอครับ
ครับผม
มีคนลอยด้วยแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่เก่ง
จริงๆก็เป็นการลอยกระทง ครั้งแรกของเราทั้งสองคนเพราะว่าปีที่แล้วนัดกันจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ก็เลยปีนี้พอหลังจากเสร็จงานก็มีโอกาสได้ไปก็เลยแบบเฮ้ยชวนน้องแบบไปลอยกระทงกันไหม
เรารู้ล่วงหน้าไหมว่าแบบว่าเราแบบมีเวลาไปลอยได้เรารู้ไหม
ใช่ฮะก็ชวนเขาล่วงหน้าก่อนแล้วตั้งแต่แบบหลายๆอีเวนต์ก่อนแล้วอะไรนะก็
ล็อก
วางแผนไว้วางแผนไว้
ล็อกล็อกแล้ว
เพราะว่า ครั้งก่อนเนี่ยก็บอกบอกน้องว่าเฮ้ยเราไปเกษตรไหมอะไรแบบเนี้ยไปมอเกษตรไหมแต่ก็ไม่ไปปีนี้ก็เลยแบบ ต้องไป
ไม่มันค่อยค่อยๆมีพัฒนาการเรื่อยๆละกันเอางี้คือการลอยกระทง
เออ
เพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยปีแรกเรายังเขินอยู่ไม่กล้าไปอะไรเงี้ยปีที่สองละเริ่มเริ่มแบบ
แล้วปีนี้มันเป็นยังไงปีนี้มันเป็นยังไง
เริ่มสบายใจขึ้นไงครับ
ปีที่แล้วมันติดงานด้วย
เราก็แบบอุ้ยไปแต่ว่าก็ ก็ไปชวนเพื่อนๆไปด้วยยังไม่กล้าไปกันสองคนก็ก็มีแยกไปลอยกันบ้างแต่ว่าก็
ครับ
ชวนน้องๆไปด้วยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลัวแบบ
แต่ว่า แต่วันนั้นเราบอกว่าถ้าไปหลายคนไม่ไป
เราก็ไปหน่อยก็ได้เดี๋ยวรอดูปีต่อๆไปไงครับจะได้ลุ้นว่าเอ้ยปีไหนจะได้ไปกันสอง
ยังไง เอาแล้วถาม
ครับ
คนจริง
เลยว่าวันนั้นเป็นทำอะไรยังไงบ้างมวลความรู้สึกวันนั้น
ๆ
วันนั้นก็
<laughs> ยังไงครับ
ไปจำได้ว่าก่อนไปลอยก็ไปซื้อแมลงทอดก่อน
อ่ามาแล้ว
ไปซื้อของกินก่อนเพราะว่าหิวหิวกันฮะวันนั้นก็ไปต่อต่อแถวแบบซื้อของของกินกันก่อนแล้วก็ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ มัน มันรักโลกที่สุดอะไรแบบเนี้ยทีแรกก็คิดอยู่ว่าแบบเอ้ยเราจะเอาขนม
อ่า
ขนมปังที่เป็นกระทงดีไหมหรือมันก็มันก็น้ำก็จะเสียอยู่ดีอะไร
อ่า
ก็เลยน้ำปิงบอกว่าอ๋อที่ที่บ่อเขามีกระทงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อสระอะ
อ๋อค่ะ
เออบ่อน้ำอ่ะ
สระบัวสระบัว
อ๋อสระเขาเรียกสระเหรอเขาไม่ได้เรียกบ่อน้ำหรอ
ที่บ่อ
อ๋อสระสระครับก็เลยอ๋อเขาเขาแบบเก็บขึ้นมาแล้วก็เอามาลอยใหม่อะไรแบบนี้ก็มันมันก็ดีมันก็ ใช่มันไม่ต้องไหลไปที่ไหนอะไรแบบนี้ก็ดี
ก็ก็
เราจะทำด้วยกันครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีครับเพราะว่าลอยกับพ่อกับแม่มาทั้งชีวิต
เออ
วันนี้ได้มาปีนี้ได้มาลอยกับพี่ชายมันก็
แล้ววันนี้ล่ะ
อ่
อ่า
เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งใช่
า
ความรู้สึกมันเป็นมันแตกต่างกันยังไง
ก็ก็ รู้สึกว่ากระทงค่อนข้างเบาครับใช่กระทงมันเบาขึ้น
เพราะว่าคนถือให้
คนช่วยถืออะไรเงี้ยครับก็ คิดว่าพี่ๆในปีต่อๆไปก็ลองหาคนช่วยถือดูได้นะ
เออ
ก็
เออ เออขิง
แต่ถ้าไม่มีใครช่วยถือเราถือเองได้เราถือเป็นกระทงเล็ก
เออ
อ่ะถ้าอย่างนี้แสดงว่าต่อไปเนี่ยเขาจองทุกทีก็คือได้
ๆเขาก็ยังไม่ได้จองอะไรนะตารางก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมครับหมอหมี
ลงตารางไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็รอให้เขาพูดอ่ะเราไม่พูดหรอก
เดี๋ยวลงตารางไว้เลย
นี้นี่คือไม่เรียวสั่นแล้วนะ
คือถ้าเขาไม่ชวนเราก็ไปคนเดียวได้
ฮะ
ปีต่อๆไปเนี่ยเขาถามแล้วเนี่ยไปไหมเนี่ย
ก็ต้องก็ต้องไปด้วยกัน ก็ต้องไปด้วยกันตลอด
เออเอาพูดแล้วนะเขาพูดแล้วนะเขาจอง
เขาพูดแล้วนะมันเป็น digital footy นะครับ
เป็น digital footy
เขารู้กันหมดนะ
อ่ะเดี๋ยวรอแฟนๆรอลุ้นดูว่าหลังเทศกาล
ครับ
มีหลายเทศกาลเดี๋ยวก่อนจบปีก็มีอะไรคริสต์มาสมีปีใหม่ มีวันโน่นวันนี้วันนั้นก็
ใช่
อันนี้คือบอกเขา
ไม่พูดลอยๆเฉยๆพูดได้พี่แฟนคลับทั่วไปได้ยินเนาะ
บอกบอกคนข้าง
วันคริสต์มาสมันต้องมีอะไรหรือเปล่า เห็นไหมล่ะ
คริสต์มาสมีอะไรอ่ะ
มันก็ต้องมีของขวัญอะไรอย่างงี้หรือเปล่าให้กับ
จริงเหรอ
ให้กับพี่กับน้องใช่ไหมครับ
ๆอ่ะพี่ว่ามีเวลาเตรียมแล้วล่ะ ขนาดนี้มีเวลาเตรียมแล้วล่ะ
โอเค ได้ฮะคริสต์มาสเขาให้อะไรกันอ่ะ
ก็แล้วแต่ให้อะไร ไม่ปกติได้อะไรหรือเปล่าคริสต์มาส
คริสต์มาส
เออ
ก็ได้
ก็ได้เลยนะก็ได้
ก็มีของขวัญอยู่ใต้ต้น
เห็น
อ่
คริสต์มาส
ไหมล่ะใครๆเขาก็มีกัน
า แล้วปกติเขาให้อะไรกันอ่ะ
ปกติเขาให้อะไรกันนะครับ
ก็แต่ถ้าเกิดอยากอยากได้อะไรปุ๊บก็ไลน์เลยเลย
เออไม่ เราเหมือนว่าอะไรนะเขียนถุงเท้าเหรอ
ไม่แหว
เขาใส่ในถุงเท้
สร้อยแหวน
ใส่ในถุงเท้า
า ถ้ามันเป็นอะไรน่ารักน่ารักก็ดี
เดี๋ยวช่วงนี้พี่เก่งก็คือเช็คถุงเท้าทุกคู่นะทุกปีเหมือนกัน
ไม่ก็ก็ลองไปทำกันบ้านดูละกันว่าอยากได้อะไร มันก็ต้องมีบ้าง
จริงๆพูดมาเลยก็ได้ว่าอยากได้อะไร
อ่ะ
จะได้ซื้อให้ตรงใจ
เปิดโอกาสแล้ว
อยากได้แบบเซอร์ไพรส์
ถูก
ไม่เอามันง่ายไปดี
อ๋อมันง่ายไปเหรอ
ก็แกก็ต้องคิดหน่อยเปล่ามันก็ต้องมีการแบบความพยายามอ่ะ
แล้วอย่ามางอนนะบอกว่าเอ้ยอย่าซื้อมาไม่ตรงกับใจเลยอะไรแบบเนี้ย
อุ๊ยแสดงว่ามีมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
ยังไม่มีอ่ะยังไม่มียังไม่มี
อ้าว
อ่า
เหตุการณ์สมมติ
เหตุการณ์สมมุติ
ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง
ก็รอดูอยู่ว่าคริสต์มาสปีนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่าน้ำปิงชอบคริสต์มาสมากเป็นแบบเทศกาลที่เฝ้ารอทั้งปีเลยอะครับค่อนข้างคาดหวังเป็นพิเศษเลยอ่ะก็ก็เลยแบบรอดูแล้วกันครับ
ครับ ครับ
ก็ฝากพี่ๆสื่อทุกสื่อนะครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าสื่อเนี่ยก็อยู่เป็นพยานให้เรานะครับในวันคริสต์มาสนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเราซูมหน้าไปใก
แต่ว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวรอซานต้ามาจากที่ไหนสักแห่งอาจจะเป็นพี่ๆหรือเปล่าก็ไม่มีใครทราบได้
อ่า
ก็รอดูครับ
เช็คถุงเท้าดีๆช่วงนี้เช็คถุงเท้าดู
ต้องต้องตื่นมาต้องเช็คเลยนะถุงเท้าอ่ะ
เออต้องเช็คถุงเท้าแล้ว
มันอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็ได้
มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบวิบวิบวับหรือเปล่าหรือว่า
แต่ต้องเป็นถุงเท้าที่ซักแล้วนะ
ได
โอ้เค
อ่า รอดู อ่ะ ที่พระเอกเขาเพิ่งไปเป็นพระเอก
ครับ
เอ็ม วีเก่ง
อ่
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
า
พระเอกบอกแบ็ค
ตื่นเต้นนะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่างาน เอ็ม วี กับกับงานซีรีส์กับงานภาพยนตร์เนี่ยก็จะ ต่างกันนิดนึงตรงที่ทุกอย่างมันจะ มี มีคัดมีอะไรที่แบบค่อนข้างเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันด้วยด้วยระยะเวลาของเพลงแต่ละเพลงอ่ะมันมันมีเวลาแบบสั้นมากๆอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอ่ะมันก็ต้องแบบปึ๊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 บอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเป็นมิติใหม่ของการทำงานแต่ก็สนุกดีฮะสนุกสนุกดี
แล้วพอเอ็ม วี ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ดูแล้ว
ครับก็น้องๆทุกคนที่ร่วมงานแบบน่ารักหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้อง เอ่อน้องๆวงมีฟุตนะครับน้องมาเบลแบบทุกคนแบบทำงานเก่งมากๆแบบ ร้องเสียงร้องทุกคนคือ สุดๆฮะ
อ่าน้ำปิงดูแล้วเป็นยังไงบ้างพระเอก เอ็ม วี คนนี้
น่ารักดีครับน่ารักดีก็ทั้งสอง เอ็ม วี แหละ
ครับ
มันก็มันก็มี เอ็ม วี ที่เป็นแบบ feel hot hot อันนึงแล้วก็
อ่า
feel บอแบกอันนึงอะไรเงี้ย
แต่ว่าในฐานะที่เราก็เป็นรุ่นพี่ใน เอ็ม วี มาก่อน
รุ่นพี่พระเอก เอ็ม วี
ยังไงเซ
<coughs> พอดีว่าเราก็ดีกรีระดับร้อยล้านวิวนะครับ
โอ้
ไม่เราเล่นเราก็ยินดีกับเขาในทุกๆโอกาสที่เขาได้รับแหละเราก็
ครับ
support เขาในทุกๆครั้งที่มีโอกาสอะไรเงี้ยอย่าง เอ็ม วี มันก็เป็นโอกาสสำคัญเนาะที่เราก็รู้ว่าเออเขาก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนอื่นๆด้วยเพราะว่าเราไม่เคยแบบว่า ไม่ได้แบบกักกันอยู่แล้วแบบมีโอกาสไหนเข้ามาเราก็ยินดีกับพี่ชายเราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งมันเป็นอีกปีหนึ่งของเขาที่เป็นแบบปีทองมากๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็
แต่ว่า เอ็ม วี ของพี่เก่งนี่มันดูไปกี่รอบแล้วทั้งสอง เอ็ม วี
ดูเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาแต่งหน้าเปิดอะไรเงี้ยมันก็ run มาให้เราดูเรื่อยๆเราก็จะแซวเขาตลอดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเขาก็เขาก็น่ารักอะหรอกเขาก็เล่าให้ฟังตลอดเวลาไปถ่ายมาอะไรเงี้ยเราก็ ก็โอ้ยพี่เก่งมากอะไรเงี้ยรอดูแบบเฮ้ยออกแล้วเหรออะไรเงี้ยวันที่ปล่อย เอ็ม วี กับพี่มาเบลเขาก็แบบไลฟ์กันนะหนูก็หลบหลบอยู่
อ่าที่บอกเราก่อนเลย
หลบอยู่หลังรถเพราะว่าเราก็อยากจะให้ space เขาด้วยกับการทำงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็รู้ว่าเราต้อง position ตัวเองยังไงตอนไหนก็แต่ว่าใดๆก็คือแบบ support พี่เขาแบบสุดแรงอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมีไปเอ่อกันที่ญี่ปุ่นเนาะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ขอฝากเพลงให้น้องๆก่อนแล้วกันนะก็ฝากเพลงของน้องมาเบลด้วยนะฮะแล้วก็น้องๆวงมิกฟุตด้วยครับ ตามไปฟังกันได้
นี่
search keyword นี้เลยครับผม
ครับฝากเลยครับต่อต่อเลยครับซ้อมซ้อมซ้อมอะไรบ้างครับไปญี่ปุ่น
ครับ ฮะไปญี่ปุ่น ซ้อมอะไรบ้างนะฮะโอ้
ถึงไหนละถึงไหนละ น่าจะซ้อมกันใกล้เพราะใกล้ๆไปแล้วเนาะ
ครับ
มีเรียนร้องเพลงเพิ่มมีแบบว่า
มีเรียนร้องเพลงเพิ่มฮะ
ใดๆก็อยู่ใน process ของการซักซ้อมครับเพราะว่าแบ่งแบ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าใครร้องท่อนไหนอะไรยังไง
จะหลุดอีกแล้ว จะหลุด spoil อีกแล้ว
นั่นแหละครับก็ก็ก็เลยรอรอครับรอดูที่ญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่าเราเองก็เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาพอสมควรแล้วก็เป็นแบบ fan meeting ของ Gen สามครั้งแรกที่เราได้กลับมารวมตัวกันมันเลยแบบเป็นความรู้สึกที่คิดถึงอ่ะถ้าใครที่ดูตั้งแต่
ครับ
ดี เอ็ม ดี Friendship ซีซั่นแรกก็จะเห็นว่าพวกเราแบบ
รอลุ้น
เติบโตกันขึ้นมากๆในทุกคนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ร้องเพลงอะไรนะ เอาเพลงอะไรไปร้องกันนะ
ไม่เอา
อาจจะเป็นเพลง Merry Christmas
อ่า Merry Merry Christmas
ไม่ได้ร้องทำนองนี้ด้วย
เอาเหรอ
อันนี้เป็นโรงเรียนไหนสอนเนี่ย
ครับผมก็ นั่นแหละฮะก็ช่วงนี้อยู่ระหว่างการการการเรียนการซักซ้อมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีตารางที่แบบต้องซ้อม อาจจะแบบขยงขยับไม่แน่ใจเหมือนกันก็รอดูแล้วกันฮะแล้วก็ที่สำคัญคือฝากเลยแล้วกันที่ไทยด้วย
ใช่ใช่ครับก็
ครับผม ใช่
ใครที่ว่างไปหาพวกเราที่ญี่ปุ่นก็ไปได้อากาศกำลังดีนะกำลังหนาวเย็นน่ารักพอที่จะให้ใส่เสื้อกันหนาวหรือหาคนกอดหรือว่าใครที่
ครับ ครับ อ่า
รู้สึกว่าไม่อยากทนหนาวก็รอเจอพวกเราที่ไทยได้รอกดบัตรได้ครับกดบัตรเร็วๆนี้แล้ว
ครับผม เรากดบัตรได้ครับใช่
สุดท้ายค่ะฝากถึงกีฬานิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ครับก็เขมจิราก็ตอนนี้ คิว คิวสามแล้วครับ
คิวสามนะครับพี่เก่งพูดออกไปเลย
ผม ผมหลุดไปแล้วครับผม
ด้วยความภาคภูมิใจของเรา
ขอโทษป้าด้วยนะฮะขอโทษครับผมหลุดเองฮะ
ว่าคิวต่อไปวันที่เท่าไหร่
วันบอกวันที่เลยเหรอ
คุณพูดไปแล้วบนเวทีมันเป็น
เอาเหรอ
digital footage ไปหมดแล้ว
วันที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมคิวสามนะครับฝากทุกคนไปเล่นเทรนกันด้วยนะฮะบอกเลยว่า เออมันมันก็พูดไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะฮะไปรอดูว่าจะเป็นซีนอะไรให้ทุกคนได้คาดเดาให้ทุกคนได้ ได้จินตนาการกันนะครับผมก็
ใช่ใช่บอกเลยว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันรวมดาวอีกหนึ่งวันครับที่น่าจะมีแบบหลายตัวละครมาเจอกัน
บอกเลยเหรอ
ก็รวมดาวได้เจตนาชาญวิทย์ พี่ลำพึงใดๆก็รวมพลกันได้หมด
ครับผม
ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราผ่านแฮชแท็กด้วยนะครับรอบนี้ก็
ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
ถ้าพาขึ้นไปอันดับแบบว่าที่น่ารักได้ก็ก็จะเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานนักแสดงทุกคนได้เหมือนกันครับก็ฝาก
ครับ ครับ
ทีมหน้าจอแบบว่า
เออเดี๋ยวพี่ออฟมาเป็นคนแรกเลยโอเคขอบคุณค่ะ
กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับผม
สัมภาษณ์อยู่